ธุรกิจที่สร้างกฎระเบียบขึ้นมาอย่างถูกต้องและรักษาระเบียบนั้นมาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลงธุรกิจที่ก้าวไกลไปทั่วโลกด้วยหลักการทำธุรกิจที่ซื่อตรงธุรกิจที่มีความสุขกับการเติบโตร่วมกันและการแบ่งปันให้กับคนรอบข้างเราคืออะตมีอะตอมี เริ่มก่อตั้งในปี2009และเติบโตอย่างต่อเนื่องในปี2022อัตอมีททำยอดขายทั่วโลกกว่า66,000ล้านบาทรวมจำนวนสมาชิกทั่วโลกมากถึง16ล้านคนเป้าหมายอันดับหนึ่งของเราคือการมุ่งหวังที่จะสร้างความสำเร็จให้ลูกค้ามากกว่าแค่การสร้างความประทับใจและความพยายามนั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอัตอมีที่เราไว้วางใจ เราเสนอสินค้าคุณภาพดีในราคาที่เหมาะสมและจุดแข็งของอัตมีอยู่ที่ระบบการกระจายสินค้าการกระจายสินค้าที่มีคุณภาพชั้นเยี่ยมในราคาย่อมเยาผลิตภัณฑ์เสริมอาหา,หารบิวตี้ของใช้ภายในบ้านอาหารสินค้าแฟชั่นรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าเรายังคงรักษามาตรฐานมาตั้งแต่วันที่เราเริ่มก่อตั้งจนถึงทุกวันนี้เฮโมฮิม ทยอดขายได้ถึง60 0มืล้านบาทและขึ้นไปสินค้าขายดีอันดับหนึ่งในหมวดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนอกจากนี้ยังได้รับสิทธิบัตรจาก21ประเทศถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเรายังมีสินค้ายอดฮิตอย่าง Absolute c e l l a c t i v e Skincare ที่ตั้งแต่เปิดตัวก็ทำยอดขายได้มากกว่า3,000ล้านบาทในทุกๆปีอีกทั้งยังได้รับการยืนยอมด้านเทคโนโลยีนวัตรกรรมใหม โดยได้รับรางวัลพระเจ้าเซจงปี2021ในวงการเครื่องสำอางรวมไปถึง The Fame Skincare ค,คุณภาพพรีเมียมที่ถูกพัฒนาสูตรใหม่โดยการอัปเกรดทางด้านวัตถุดิบและเทคโนโลยีสินค้าที่มีคุณภาพชั้นเยี่ยมในราคาย่อมเยาวเหล่านี้ทำให้อัตอมีได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคเสมอมอาอัตอมี ยึดหลักการบริหารโดยเน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางในทุกๆด้านทำให้เราได้รับการรับรองการบริหารที่เป็นมิตรต่อผู้บริโภคถึงสองรอบติดต่อกันเป็นครั้งแรกในวงการอาโธมี <S <S omy, ขยายเป็นธุรกิจ g l o b a l เริ่มจากการเปิดสาขาต่างประเทศที่อเมริกาในปี2010 ตามด้วยเอเชียอเมริกาใต้โอเชียเนียยุโรปและประเทศอื่นๆรวม25ประเทศโดยมีสมาชิกทั่วโลกกว่า16ล้านคนนอกจากนี้ในปี2022อัตมีเปิดสาขาต่างประเทศที่บราซิลมองโกเลียและอุซเบกิสถานและกำลังเตรียมตัวเปิดสาขาที่เยอรมน,นีในปี2023และประเทศอื่นๆอ,อ,อีก20สาขาภายใน5ปีข้างหน้า และเรายัางมีกลยุทธ์ g s g s Global Sourcing Global Sales โดยการกระจายสินค้าดีราคาถูกจากทั่วโลกบริษัทบริหารดูแลและสนับสนุนงานสัมมนาโดยตรง ซึ่งเป็นระบบสู่ความสําเร็จที่เป็นพลังการเติบโตของอัธิมี่โดยเฉพาะทําให้ไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสําเร็จได้โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนตัวหรือสายงานอ t o m มี่เวิลด์สัมินาที่เสนอวิสัยทัศน์ของอัธิมีให้กับสมาชิกทั่วโลกโดยไม่มีข้อจํากัดทางด้านเวลาและสถานที่โดยการส่งต่อข้อมูลทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ผ่าระบบออกอากาศที่ล้ําสมัย เ n นเตอร์เทนเมนต์แอนด์การผสมผสานระหว่างธุรกิจและวัฒนธรรมอาโรมี่เสนอวิสัยทัศน์ของระบบสู่ความสำเร็จระดับ g l o b a l ด้วยบริการอันหลากหลายเหนือการเวลาและสถานที่เราให้การสนับสนุนสุดความสามารถผ่านนโยบายการจ่ายค่าสินค้าด้วยเงินสดทันทีที่ได้รับของภายในหนึ่งสัปดาห์การสนับสนุนเงินทุนไรดอกเบี้ย และระบบตรวจสอบคุณภาพสินค้าเพื่อสร้างวัฒนธรรมการเติบตัร่วมกันและวัฒนจักรแห่งคุณงามความดีการแบ่งปันนั้นคือความรับผิดชอบของทุกธุรกิจเพื่อให้คนในสังคมได้มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทางบริษัทผู้บริหารพนักงานบริษัทคู่ค้าและสมาชิกทุกคนร่วมมือการทำกิจกรรมแบ่งปันช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอ กลบอบทุกสาขาจะรวมใจเป็นหนึ่งไม่ว่าจะทั้งในและต่างประเทศเราจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือในทุกพื้นที่เพื่อแบ่งปันรอยยิ้มและสร้างความสุขไปด้วยกันธุรกิจที่ยึดมั่นในกฎระเบียบและสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการกระจายสินค้าธุรกิจที่กำลังก้าวสู่สากลและได้รับความเชื่อถือจากคนทั่วโลก ธุรกิจที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่สร้างความประทับใจเท่านั้นแต่เราฝันให้ลูกค้าทุกคนประสบความสำเร็จธุรกิจที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณเราคืออะทอมีที่ภาคภูมิใจ